คุณมารุตครับ เราทราบมาฮะว่า AMR เนี่ยก็คือบริษัทที่เป็นบริษัทวางระบบแหละ แต่ไม่ไม่ใช่วางระบบแบบ เอส ไอ ทั่วไป ก็คือว่า integrated เลยแหละ คือวางระบบแบบบูรณาการเลยแหละนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะวางระบบไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นคนไทยเจ้าเดียวถูกไหมที่วางระบบรถไฟฟ้าตอนนี้ได้นะครับ ทีนี้ผมผมขออนุญาตสอบถามหน่อยนึงนะฮะว่าที่มาที่ไปก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เนี่ย จนกระทั่งแบบเรามานั่งวางระบบโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเนี่ยอ่ามันมายังไงฮะคุณคุณมารุตครับ
เอ่อเราเองเนี่ยเกิดจากความเป็นทีมวิศวกร นะครับกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดตรงกันแล้วก็มาเปิดบริษัทร่วมกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าทำอย่างไรที่จะเอาความรู้ของเราเนี่ยไปทำงาน ให้ให้เกิดการทำงานแบบบูรณาการ เพราะส่วนใหญ่คนก็จะไม่ค่อยพูดพูดคำว่าบูรณาการแต่ไม่ค่อยทำตามบูรณาการต่างคนก็ต่างทำเรื่องที่ตัวเองทำนะครับก็เลยก็เลยมานั่งคิดกันแบบนี้หลังจากที่เราทำงานเอาความรู้ทุกทุกอย่างมาทำนะครับรวมถึงเราเป็นนักคิดค้นด้วยเราก็เลยมีหน่วย อาร์ แอนด์ ดี ของเรา นะครับพอพอเราทำนี้เสร็จปั๊บเราก็มานั่งดูว่าอืมรถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆมันก็คือความรู้พื้นฐาน จากสิ่งที่เรามีแหละเช่นเรื่องความรู้ด้านเกี่ยวกับระบบ control ความรู้เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบสื่อสารนะครับความรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบไฟฟ้ารวมถึงด้าน mechanic นะครับก็ต้องบอกว่าเราก็เลยมานั่งดูว่าอืมทำไม คนถึงบอกว่ามันยากแล้วมันมันน่ากลัวนะครับปรากฏว่าเราก็เริ่มเข้าไปทำงานโชคดีนิดนึงก็คือเรามี partner เป็นบริษัทข้ามชาติบริษัทหนึ่งด้วยนะครับซึ่งเขาก็ ให้ความรู้หรือว่าเปิดประเด็นให้เราเห็นว่าอ๋อของพวกนี้มันต้องการความก็เรียกว่าระแวดระวัง กับความคิดในการออกแบบที่ดีเราก็เลยมานั่งดูว่าคนของเรามีศักยภาพหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มานั่งดูว่าอ๋อเราทำได้เรามั่นใจนะครับเราก็เลยเข้าไปนำเสนองานให้กับหน่วยงานหนึ่งก็คือถ้าพูดตรงๆก็คือกรุงเทพมหานครในช่วงนั้นนะครับเพราะกรุงเทพมหานครเนี่ยมีแผนจะขยายเส้นทางจากตากสินไปวงเวียนใหญ่ ข้ามไปแม่น้ำเจ้าพระยาสองสถานีนะครับก็พอเราเข้าไปทำเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เป็นคนออกแบบรับเหมา เป็นแบบ turnkey project เข้าไปเลยโดยบริษัท AMR บริษัทเดียวนะครับก็เป็นคำถาม
หมายถึงอะไรรับเหมา turnkey project คือก่อสร้างด้วย
ไม่ใช่ก่อสร้างรับ
วางระบบด้วยอ๋อเป็น turnkey project สำหรับวางระบบหมดเลยครับ
วางระบบ ใช่ ระบบเดินรถ
ครับครับ
พอเราเข้าไปทำเรื่องนี้เสร็จเนี่ยนะครับก็มีคำถามมากมายเลยจากลูกค้านะครับเฮ้ยมันจะทำได้ไหมจะอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่า เราก็บอกว่าเรามีความเชื่อนะเพราะเราทำงานพวกนี้มาเยอะแล้วเราก็เห็นว่าเราทำไงเราก็เสนอแผนเข้าไปนะครับเขาก็ โชคดีที่พูดง่ายว่าหน่วยงานราชการได้ให้โอกาสเราพอเราทำไปไปถึงประมาณใช้เวลาสองปีครับในการทำทั้งระบบพอทำเสร็จเราส่งมอบงานรถไฟวิ่งจาก วงเวียนใหญ่จากจากไอ้ทางตากสินไปวงเวียนใหญ่นะครับคนที่มาเดินคุยกับผมเนี่ยเขาบอกคุณรู้ว่าตอนได้งานใหม่ๆเนี่ยผมขาสั่นเลยเพราะกลัวว่าผมจะทำงานไม่เสร็จ ผมก็ถาม ตกลงตกลง แล้วมันวิ่งได้ไหมเนี่ยใช่ป่ะเขาบอกเออเขาวิ่งได้แล้วบอกนั่นก็ใช่ไงพี่สิ่งที่พี่กลัวมันมันผ่านแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้จุดประกายให้เห็นว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันไม่ได้แปลว่าคนไทยทำไม่ได้ สำคัญที่ว่าเราเนี่ย ตั้งใจไหมเราพยายามเปล่าเราเรียนรู้หรือเปล่าแค่นี้ครับตอนหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีหลายบริษัทเริ่มเห็นโอกาสเหมือนกันเราก็ดีใจนะที่ที่เราอย่างน้อยเราเป็น เขาเรียกว่า pioneer หรือเป็นคนที่เริ่มแรกครับจุดประกายเรื่องนี้ครับ
กลับแต่การทำ integrated ทั้งหมดเนี่ยนะฮะการบูรณาการทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเขาเรียกว่าองค์ความรู้เยอะเลยแล้วก็อาศัยคนที่จะต้องเข้ามาร่วมเยอะเลยโดยเราเป็นคนคนกลางแล้วก็ต้องมีคนเข้ามาจะเป็นระบบไฟฟ้าจะเป็นระบบตั๋วจะเป็นระบบอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ก็จะ
แนวคิดแนวคิดในการทำพวกนี้มันเป็นยังไงฮะ
คือคือถ้าเราเราเทียบเรื่องของงานพวกนี้มันเหมือนการทำคอนเสิร์ตวงออเคสตราระดับใหญ่ครับ
อืม
conductor สำคัญ นะตอนนี้
อืม
ตัวเราเองเนี่ยเรามีพื้นฐานความรู้เรื่องการออกแบบแล้วก็ integrate ระบบอยู่แล้วนะครับการที่เรามีอย่างนี้เนี่ยเราสามารถรู้เลยว่าจะเอาอัน A มาบวกกับอัน B มันจะต้องเชื่อมโยงกันยังไง ด้วย วิธีการไหนบ้างนะครับซึ่งถ้าเราไม่รู้ถึงขั้นนี้เราก็จะเจอปัญหายุ่งยากมากแม้แต่ว่าเอาแค่ง่ายๆว่า ถ้าเราคิดแบบง่ายๆเนี่ยเรามีปลั๊กคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยมันจะมาสามขาใช่ไหมฮะปรากฏว่าบ้านเรามีมีไอ้ปลั๊กเสียบที่เป็นสวิตช์แค่สองขาแค่นี้เราก็เริ่มงงแล้วแต่ความเป็นจริงเนี่ยเราต้องรู้ว่าในเมืองนอกเขาใช้สามขานะเมืองไทยมีสองขาทำไงให้มันเชื่อมโยงกันนะครับอันนี้คือแค่พื้นฐานที่ในความคิดนะฮะแต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องการความรู้เรื่องนี้นะครับเรา เคยทำถึงขั้นที่ว่า บาง อันเนี่ยมันต้องการซอฟต์แวร์เฉพาะ นะครับแล้วถ้าจะไปเชื่อมกับเขาเนี่ยต้องมีความรู้มากพอเราก็ไปทำอุปกรณ์หรือทำซอฟต์แวร์ใหม่เพื่อ convert นะฮะหรือเปลี่ยนในตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ให้มันทำงานกับอีกตัวนึงได้ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่เป็นจากทีมของเราครับ จนเป็นที่ที่ยอมรับว่าโอ้เราสามารถที่จะทำถึงระดับพวกนี้ได้ครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือความสามารถของคำว่า
อ๋อ
integrated แล้วเป็นคน conduct เรื่องวงออเคสตราระดับใหญ่ได้ครับ
ครับผมทีนี้มันก็ต้องมันก็เลยนำไปสู่การสามารถที่จะทำระบบเชิงคมนาคมได้หมดเลยเพราะรถไฟฟ้าถือว่ายากที่สุดแล้วใช่ไหมฮะ
ก็จริงๆถ้าเราพูดถึงงานระดับนี้นะครับก็จะเป็นงานระดับเช่นสนามบิน ใช่ไหม
อืม
โครงการขนาดใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของโรงไฟฟ้าทั้งโรงนะครับเรื่องของเอ่อเขาเรียก เหมือนกับไอ้โรงโรงกลั่นน้ำมันอย่างเงี้ยครับโรงรถไฟฟ้าอันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่ integrated แต่ถ้าถ้ามองอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่า มันแทบไม่มีงานไหนเลยที่คนไทยมีโอกาสได้ออกแบบติดตั้งทั้งระบบ
อืมกลับกลับ
เราเราอาจจะเราทำในส่วนรถไฟฟ้าเนี่ยเราเราทำครับ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงงานงานพวกนี้วิธีคิดในการวางระบบเนี่ยเราคงไม่ได้คิดว่าแค่วางระบบเสร็จก็จบ เราคงจะต้องคิดเกี่ยวเรื่องของการวางทำให้ต้นทุนมันมีประสิทธิภาพมันมี efficiency ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็จริงๆถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีอยู่มาตรฐานหนึ่งคำว่า แรม อาร์ เอ เอ็ม เอส นะครับ เป็น แรม Standard เราต้องคำนึงมิติเนี้ยนะครับเช่นทำยังไงให้มันทนแต่ราคาดีเหมือนที่ที่ ท่านพิธีกรบอกครับทำยังไงให้มันคงทนแล้วก็ใช้งานได้เวลาซ่อมซ่อมไงให้เร็วแล้วง่าย นะครับและต้องปลอดภัย เพราะการที่เราออกแบบแบบนี้นะครับมันจะอยู่ใน สามสี่คำพวกนี้ก็ต้องมีศักยภาพหรือว่าความคิดในการออกแบบพวกนี้ได้นะครับมันถึงจะเข้าสู่หมวดคำว่าสากลนะครับคำว่า แรม Standard เนี่ยมันจะมีเรื่องของคำว่า failure หรือว่าความโอกาสในการขัดข้องไม่มีระบบไหนในโลกที่ไม่ขัดข้องนะครับแต่ใน standard ของพวกนี้จะต้องมีโอกาสต้องทำงานได้อย่างดีนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป้าหมาย
ความผิดพลาดน้อยต้องน้อยน้อยมากๆน้อยเลยแหละ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าผิดพลาดเนี่ยเอาแค่ถ้าเราเห็นในข่าวหลายๆครั้งเนี่ยนะครับรถไฟสายสีเขียวเนี่ยเอาเอายกตัวอย่างง่ายๆนะครับเดินรถมาสิบกว่าปีเนี่ยแทบไม่เคยเจอรถเสียเลย นะครับเพิ่งมาเสียนิดหน่อยแต่ขณะที่รถเสียเนี่ย ก็โอลหม่านทั้งกรุงเทพเหมือนกัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องต้องต้องเนี้ยบต้องดีนะครับ
อ่า อืมกลับเอาล่ะนี่คือภาพ ด้วยด้วยความคิดแบบนี้เนี่ยความคิดแบบบูรณาการความคิดที่เป็นเขาเรียก conductor วงออเคสตราในระบบต่างๆมันก็เลยทำให้เราสามารถทำงานได้หลากหลายเลยทีนี้ถูกไหมฮะ เห็นล่าสุดบอกมาว่าจะเดินเกมเรื่องของเมืองอัจฉริยะหรือแม้แต่กระทั่งกลายเป็น พี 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 รถไฟเอ่ออาจจะเป็นรางเบาก็ตามนะฮะ อธิบายตรงนี้หน่อยนึงว่าแนวคิดเราเป็นยังไง
ก็จริงๆในส่วนของคำว่าเมืองอัจฉริยะเนี่ยนะครับมันมีอยู่เจ็ดประการที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับเรื่องของการเดินทางก็คือ mobility เรื่องของเอ่อสิ่งแวดล้อมเรื่องของ ความเป็นอยู่ที่ดีก็แล้วแต่นะครับเราเองเนี่ยด้วยความที่ไปสัมผัสแต่ละเมือง เรากำลังจะบอกว่าเมืองแต่ละเมืองมีความต้องการคำว่าเมืองอัจฉริยะไม่เหมือนกันทั้งๆที่ต้องการคำว่าเมืองอัจฉริยะนะครับอย่างกรุงเทพเนี่ย คนกรุงเทพเนี่ยจะจะพูดกันอยู่สองสามเรื่องนะครับในเจ็ดเรื่องเนี่ยคือเรื่องแรกเลยการเดินทาง ก็คือ mobility ทำยังไงจะเดินทางให้เร็วรถไม่ติดไปถึงที่งานได้โดยไม่เหนื่อยมากนะครับซึ่งเมืองกรุงเทพเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ไปเยอะแล้วนะครับเท่าที่เห็นนะครับอันที่สองก็คือมาพูดกันเรื่องที่ว่าเอ๊ะทำยังไงจะได้รับการบริการที่ดีก็คือเขาเรียกว่า smart governance นะครับอันนี้คือกรุงเทพต้องการ เราก็ยังให้ความสำคัญอีกอันหนึ่งอันที่สามก็คือเรื่องของ environment คือความเป็นอยู่ที่ดีนะครับสิ่งแวดล้อมที่ดีอันนี้คือสิ่งที่กรุงเทพเป็นนะครับแต่พอเราไปดูในส่วนของเมืองท่องเที่ยวอย่างเช่นภูเก็ตนะครับภูเก็ตเนี่ยถูกเปลี่ยน จากเมืองท่องเที่ยวธรรมดากลายเป็นเมืองเรื่องของโรคโควิดอะไรก็แล้วแต่นะครับเมืองท่องเที่ยวในภูเก็ตจะเปลี่ยนไป จากการที่เป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วธรรมชาติสวยอย่างเดียวกลายเป็นว่าต้องมีความสะอาดปลอดภัยแล้วก็สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นบูรณะไปก็จะไปจับเรื่องของ environment ไปจับเรื่องของ smart living ก็คือความเป็นอยู่เรื่อง healthy อะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นเรื่องของงานเดินทางอาจจะเป็นเรื่องรอง นะเพราะว่าภูเก็ตก็ยังบ่นๆหน่อยว่าค่าค่ารถแพงแต่ก็ยังเดินทางได้ลองนี้นะครับในเมืองที่เป็นอุตสาหกรรมอื่นๆก็จะไปจะคนละบริบทเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปทำงานเรื่อง Smart City เนี่ยนะครับเราจะจับประเด็นพวกนี้แล้วเข้าไปคุยกับ กลุ่มของลูกค้าที่เป็นอาจจะเป็นหน่วยราชการเป็นรัฐบาลท้องถิ่น หรืออาจจะเป็นหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วเราเข้าไปเราเอาทุกอย่างมาบูรณาการก่อนแล้วก็บอกเขาว่าอันเนี้ย ในฐานะที่คุณต้องเป็นคนต้องทำมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไปรองรับกับเรื่องอื่นยังไง นะครับเราจะทำให้เห็นภาพช้างทั้งตัวไม่ใช่เห็นแค่ว่าอ๋อถ้าอยากได้รถไฟผมก็เอารถไฟไปให้อยากได้รถเมล์ผมรถเมล์ไปให้
อืม
อย่างนี้อย่างนี้มันก็เหมือนกับเวลาทำเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นช้างที่ไม่ ไม่ไม่ใช่เป็นช้างนะครับนี่บอกนะอันนี้คือภาพของคำว่า
อืม
Smart City ใน AMR นะครับเราก็มีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วเช่นระบบ ไอ ซี ที ระบบเรื่องของคอมพิวเตอร์ระบบสื่อสารระบบเรื่องของการทำ mobility อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเดินเข้าไปในคำว่า Smart City นะครับแต่ว่าพอเรามาเจาะเรื่องที่สำคัญสำคัญและเป็นเรื่องใหญ่หน่อยก็อย่างเช่นเรื่องของตัว feeder เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของรถ รถไฟรางเบาหรือรถไฟสายรองนะครับเราก็เห็นว่าเมืองบางเมืองเนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพก็จริงแต่ขาดโอกาส นะครับ
อืม
แล้วถ้าเขาได้มีการเดินทางจากบ้านเขาเนี่ยเข้ามาสู่รถไฟสายหลัก เช่นรถไฟสายสีแดงรถไฟสายสีเขียวที่ต่อไปถึงเมืองเขาแล้วเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยเข้ามากรุงเทพได้ง่ายไม่ต้องขับรถตั้งแต่ตีสี่ตีห้า ลูกโตมาพร้อมกับรถนะฮะใช่ไหมฮะก็กลายว่าตื่นเช้าตั้งเจ็ดโมงแล้วก็มาถึงที่ออฟฟิศได้ตอนกลับบ้านก็ไปถึงบ้านประมาณสักอย่างมากก็ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะครับทุกอย่างก็จะดีขึ้น ในเรื่องการเดินทางค่าครองชีพถูกลงนะฮะแล้วก็ สังคมของบ้านก็จะดีขึ้นด้วยเพราะว่าได้เจอลูกมากขึ้นไม่ใช่เจอแล้วลูกหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็เป็นเมืองที่เราคิดเหมือนกันว่าเราจะเอาไว้เรื่องพวกนี้ไปไว้กับเมืองย่อยๆที่อยู่ปลายปลายทางของกรุงเทพมหานครเช่นรังสิตครับ
ครับผมซึ่งการที่จะทำตรงนี้ได้แน่นอนฮะคนวางระบบคิดได้แต่ถ้าเกิดจะทำเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยมันก็ต้องมีพันธมิตร ที่จะร่วมด้วยถูกไหมฮะอันนี้คือเรามีแนวคิดเรื่องของการผูกพันธมิตรอย่างไรฮะ
ก็เราเองก็ต้องทำความเข้าใจกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น เช่นหน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่นหรือว่าอบจอบต เพื่อให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เรามาทำให้หรือว่านำเสนอเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่สร้างสรรค์หรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วคนพื้นที่จะได้อะไรนะครับเราไม่ได้มองแค่ว่า มีรถมาวิ่งแล้วแปลว่าฉันเก็บเงินค่าตั๋วได้ฉันจบหน้าที่ เรากำลังจะบอกเขาว่าการทำแบบนี้มันจะเกิดอะไรบ้างเช่นมีชุมชนเกิดขึ้นใหม่ไหมแล้วคนจะสะดวกสบายขึ้นได้อย่างไรด้วยความที่เรามีประสบการณ์เรื่องของการบริหารจัดการเมืองในกรุงเทพมหานครนะครับในเชิงของการทำเรื่องระบบ ซี ซี ที วี เพื่อความปลอดภัยนู่นนี่แล้วเราก็จะบอกว่าถ้าคนมายืนรอที่ป้ายรถเมล์ทำอย่างไงให้เขาปลอดภัย นะครับลิงก์ไปถึงตำรวจอย่างไงแล้วก็สามารถเดินทางไปสู่เส้นทางสายหลักได้อย่างไรนะครับเราจะมองแบบอาการตลอดเวลาครับ
อืม ครับ ครับครับหนึ่งในความน่าสนใจของ AMR เองนั่นก็คือเอ่อเราก็มีผู้ถือหุ้นนอกจากคุณมารุตที่มีความสามารถด้านนี้แล้วเนี่ยเอ่อผมก็เห็นรายชื่ออีกท่านหนึ่งท่านเป็นนายกสมาคมก่อสร้าง ในพระราชบรมชูปถัมภ์เนี่ยแหละนะฮะนั่นก็คือคุณอังสุรัตน์อาริกุลเอ่อเขาก็ถือหุ้นตัวนี้ด้วย
ครับ
ความสัมพันธ์เป็นยังไงฮะแล้วแล้วได้มี connection จากคุณอังสุรัตน์ด้วยหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
ก็จริงๆก็เป็นเพื่อนกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ นะครับก็ทำงานด้วยกันมาตลอด ก็ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าด้วยความที่เขาทำมา ธุรกิจหลักก็คืองานก่อสร้างเราทำธุรกิจหลักเรื่องของงาน ไอ ซี ที นะครับบางงานก็มีการเกื้อกูลกันคือเขามีงานเราก็อาจจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ซี ที เราไปทำงานด้วยนะครับถ้างานบางงานที่เราเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นด้านเกี่ยวกับ ไอ ที เราและต้องการงานก่อสร้างมาเสริมนิดหน่อยเราก็อาจจะขอความร่วมมือจากเขานะครับก็ก็เป็นการร่วมมือกันแบบเขาเรียกว่าบูรณาการแบบนี้ครับ
ครับ ครับผม <laughs> เป็นเพื่อนกันก็บูรณาการกันได้นะฮะทีนี้สุดท้ายผมขออนุญาตถามแบบนี้วิสัยทัศน์ของเราเนี่ยในการที่จะพา AMR หลังจากเข้าตลาดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเราต้องการให้ AMR อยู่ณจุดไหนอย่างไร
จริงๆเรามองว่า เราเป็นบริษัทไทยที่ทำงานด้านเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับในระดับในระดับที่เป็นงานใหญ่ๆที่เป็นพื้นฐาน ของเมืองของประเทศนะครับเราก็อยาก ให้เห็นว่าเราเนี่ยคือ มีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพจริงๆนะครับอันนี้คือเป้าหมายเราอยากเป็น ผู้นำในด้านเกี่ยวกับการบูรณาการระบบให้กับพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยนะครับเราอยากจะเป็น ในเชิงของผู้ให้บริการ ในระบบที่เป็นเรื่องของการเดินทาง หรือเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวนะครับที่อาจจะเป็นแผนในอนาคตของเรานะครับหรือเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับระบบที่เป็นสาธารณูปโภค นะครับที่เกี่ยวข้องกับความรู้ที่เรามีครับ
ครับผมอ่ะล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ